สวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้องพบกันตลาดนัดโคกระบือหนองแกชมพูบุตรอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับฝากประชาสัมพันธ์ตอนนี้มินยามาไลฟ์สดไลฟ์สดใน Facebook Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะ Facebook Fanpage เดินดูวัวงามนะผมไม่แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับมาชมบรรยากาศสดๆกันทางไลฟ์สดใน Facebook ครับแจ้งวันหยุดใหม่นะครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธออกตลาดพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับนะครับเอาเนี่ยอาจารย์ครับในห้อยสี่แปดมันกำลังตั้งกล้องอยู่สวัสดีนะครับ นะครับ ในห้อยสี่แปดนะอาจารย์มันตั้งกล้องอยู่เดี๋ยวถ่ายถ่ายกัน แม่ลูกครับนี่ใหญ่ๆนะ ครับแม่ลูกเจ้าบาทครับป๋า
แม่ลูกห้องหกสิบห้า
หกหมื่นห้าพันมันเอา ก็ใส่นี่ ร้อยสี่สิบสองสี่สิบสาม
สี่สี่
ร้อยสี่สิบสี่วัดแล้วนะครับ ครับเบิ่งแล้ว ร้อยสี่สิบสี่วัดแล้วนะหกหมื่นสองครับ ขายไทยแพงนะขาย <laughs> คุณใจจุมพรครับ ขายตุกเกียรติหน่อยครับ หกหมื่นห้าสัญญากันหน่อยครับ
ใช่เทพท่าน
ลูกชายเทียบประธานเนี่ยเอาแต่เกา ช่วงแพงๆนี่แสนกว่ารุ่นนี้นะครับ ขายตาม สภาวะนะครับ ตัวโค้งสร้างใหญ่เนี่ยร้อยสี่สิบสี่นะครับยาวนะครับส่วงก็ใส่ได้ตลำตัวยาวนะครับ อ่าถ่ายแคบนิดนึงนะครับหาง เลยเขาหน่อยนึงครับแกนหางเหนือเขานะครับ นะครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์แปดเจ็ด
ศูนย์แปดเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
สี่สี่ห้าสาม
สี่สี่ห้าสามนะครับสนใจโทรมาสอบถามหนึ่งหกหมื่นห้าพันราคาเปิดนะแม่ลูกลูกตัวผู้นะครับแม่ลูกลูกตัวผู้ลูกชาย ลูกชายเทพประธานสำนัก ครับ ลูกชายเทพประธานนะครับ ครับไปเบิ้ง เอาเผือกเผือก แม่สาวน้อยครับ
สาวหน่อย
สาวน้อยเผือกเผือกพี่น้องอ่ะ จมูกมีจุดการเล็กน้อยนะแต่ว่ากระปอดดีอยู่นะครับ ครับเขา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเขาแก้วเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ นะครับเขาแก้วเล็บแก้วก็ประมาณเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ตัวปอดดีพี่น้องนะครับนะครับตัวปอดดีนะครับหลังประมาณยี่สิบเซนนะครับกระดานหลังปลาบูนะครับ ประมาณยี่สิบเซนส่วงดีนะส่วงดีพ่อดีนะครับเชิงการใหญ่ท้ายดีนะครับหางยาวอยู่นะครับหางยาวครับเลี่ยมท้ายสวยอยู่ตัวนี้นะครับ ขวัญทัดมาล่าหนึ่งดอกหูซ้ายนะครับ ทัดมาลาหูซ้ายเป็นนะครับอ่ะ นะครับขวัญมงคลก็จับดีอยู่นะครับ นะครับ
นี่มัดครับขวัญมงคล นี่ครับ
เปิดราคาอะไรเป็นไงครับ
เปิดสองหมื่นห้าพันครับ
สองหมื่นห้าพันพี่น้องสาวเผือกสองหมื่นห้าพันนะครับ สาวหาสาวหาพี่น้องราคาเปิดต่อได้ลดได้คือเก่านะครับ เอาหางจบดีนะครับจบอยู่จบอยู่นั่นนี่เล็บกอดดีเล็บกอดดี คุณหมอเพิ่นก็หาไฟเขาขอบเยอะ นะป้าทุกนัดคุณหมอซื้อทุกนัดครับสนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่
เจ็ดแปดหก
เจ็ดแปดหก
แปดห้าหนึ่งสาม
แปดห้าหนึ่งสามนะครับสนใจโทรมาสอบถามครับสาวเผือกสาวเผือกนะครับสาวเผือกนะครับครับ สนใจนะครับ เพิ่นเป็นลูกตัวใดนำมีมีข้อมูลบ่ บ่ได้ข้อมูลมา
ข้อมูลครับ
บ่ได้บ่ได้บ่ได้ข้อมูลมาผมครับแต่ว่าตัวงามตัวดีพี่น้อง นะครับ นะครับหน้าเขาเปิดดีพี่น้องนะครับพัฒนาสายพัฒนาพี่น้อง ข้อจบหลังจบหน้าหวานดีพี่น้องจมูกก็ปอดดีนะครับ จมูกปอดดีเอา ไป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 เบิ่งควายงามกันเนาะ ควายงามฟาร์มใหญ่เพิ่นเพิ่นซื้อกันนะเพิ่นนะครับ นะครับ ควายงามฟาร์มใหญ่ ในหอยใหญ่เพิ่นนับเงินอยู่มื้อนี้นะ เบิ่งกันนะควายงาม
ลูกมันตอนแรกก็บ่สิให้มันมันไปตกน้ำเลี้ยง
โค้งสร้างใหญ่ถ่ายใหญ่ ร้อยสี่สิบห้าบวกตัวนี้ ครับ ครับร้อยสี่สิบห้าบวกรุ่นนี้นะครับ ครับฟันแท้หนึ่งคู่กันลูกแรกโอ้เพิ่นเพิ่นเพิ่นได้กันแล้วตัวนี้ อ่ะตรงนี้นะ ครับ หกหมื่นคน แม่ลูกลูกผู งามนะแม่ ไม่รู้ว่าเพิ่นเว้าเล่นเว้าหัวเลย ว่าขายหกหมื่นเลยนะ แม่ลูกเพิ่นว่าขายหกหมื่นนะครับสูงร้อยสี่สิบบวก ร้อยสี่สิบห้า
มันได้หลายกว่านั้นอยู่
แม่ม่านครับ
แม่น
แม่ม่านค่าจักบาทครับ
หกหมื่นกว่ากับหกหมื่นห้า
หกหมื่นห้าพันครับราคาเปิด ร้อยสามเจ็ดร้อยสามแปด
ร้อยสี่สิบบ่ขาด
ร้อยสี่สิบวัดแล้วพี่น้องครับ หกหมื่นห้าพันครับเพิ่นเป็นลูกสายใดนั่น
ใช่บ้านเฮาเนี่ยมันตัวใหญ่ซื่อ
ครับค่อยนะแบบนั้นนะเพิ่นว่าเป็นอีสานลาวเก่าเนาะครับ บ่มีข้อมูลหรอกเพิ่นว่าบ่มีข้อมูลเอาท่านนี่เพิ่นสิซื้อต่อมือกันอยู่บ่นี่คุณนะพี่น้อง
ว่าเทิร์นเลย
อ่ะ
ว่าเราบ่อยากรอด
เพิ่นว่าเพิ่นซื้อหกหมื่นบ่รู้แม่นบ่แม่น ครับแต่ว่าเบื้องหน้าเพิ่นได้แสนนี่จังได๋ควายตัวนี้ ควายใหญ่ดีพี่น้องครับ ปานควายผู้โครงสร้างครับ ครับโครงสร้างปานควายผู้
ว่าบ่จักบาท
หน้าใหญ่หน้าดุดันดีดี
ฮะ
ครับเบิ่ง
ตัวไหน
บักขาวว่าเป็นควายผู้นะ
ตัวแดง
เอาเน็ตกระตุกนิดนึงประสบโชคฟาร์มสวัสดีครับพี่จ่อยนะครับครับ สวัสดีนะครับอ่าสวัสดีพี่เอด้วยนะครับ ครับพี่จ่อยนะครับ
เลี้ยงบ่ดี แต่ว่าดอกบ่บ่มีดอก กันให้
มีควายพอพันธุ์อยู่มั้งครับ อันนี้ <coughs> มีควายพอพันธุ์อยู่ไปเบิ่งพอพันธุ์กันนะ ครับ ครับ ไปเบิ่งพ่อพันธุ์แค่โตกันนะครับ พ่อพันธุ์รอถึงวันนี้นะ หนารอรอ พ่อพันธุ์ ได้กันแล้วบ่ครับพ่อพันธุ์
บ่ครับ
นะ
ราคาบ่ได้บ่ตรงอ่ะบ่ได้ บ่ได้โลละเจ็ดสิบบาทซ้ำไก่นี่เว้ย
อ่ะอยากจะบาทนะครับเนี่ย
เปิดไว้เจ็ดหมื่นเก้านี่ครับบ่เปิดหลายเลย
เจ็ดหมื่นเก้าพันมันเอาพ่อพันธุ์
ราคาจ่อๆครับ
นะครับ พ่อพันธุ์ครับร้อยสี่สิบห้าบวก
ร้อยเกือบห้าสิบครับ
เกือบร้อยห้าสิบนะครับ
เจ็ดหมื่นเก้า
ช่วงแคบดีนะครับ เจ็ดหมื่นเก้าพันราคาเปิดนะครับ
ชายผู้พญา
อ่าลูกชายภูพญาเป็นนะครับ ภูพญาลูกชายภูพญา กับข้าวใหญ่นะครับแข้งขาใหญ่นะครับ เอา
ผมน้ำบาทตัวละพันแต่ว่าพันหากันเลยครับ
ครับ อ่าพ่อพันธุ์รับจ้างได้แล้วนะครับพ่อพันธุ์รับจ้างได้นะครับ ครับถ้าขาใหญ่กว่านี้จะก็เนี่ยสายประกวดได้ <laughs> ทุกเมื่อนี้ <coughs> นะครับไฟใหญ่หลายนะครับทุกเมื่อนี้นะครับ ครับแต่เก่าก็ถ้าเป็นรุ่นบุกเบิกกับรุ่นซ้ำนี่โอ้บ่ต้องห่วงเลยพี่น้องครับขานะ ไข่ใหญ่ได้ไข่ใหญ่นะครับไข่ใหญ่ไข่โตครับ หางยาวอยู่นะครับหางยาวนะครับ ไข่ใหญ่ไข่สองหน่วยไข่ลอยนะ
วันนั้นวันนั้นแต่หนองคายนี่
เหลี่ยมท้ายก็สวยมันเหลี่ยมท้ายสวยนะโค่นหางใหญ่นะครับแกนหางยาวนะครับแกนหางเลยเขานะผู้หางเต็มดีนะครับกำไลขาดสี่ขานะครับนี่นะบอกเอ่อข้อสองออกนะครับตาแต้มแก้มจำครบนะครับฟันสองทางมีนะครับ จมูกสวยหนารอบนะครับหนาตานิ่งดีนะครับหู้หู้นะครับ
ไปจอย
นิ่งดีนะครับ เอ่อหลังสวยนะครับหลังสวยส่วงแคบนะ ได้ส่วงได้หลังนะครับเพิ่นกำลังได้ราคากันอยู่นะครับเพิ่นกำลังได้ราคากันอยู่ ได้ราคาอยู่นะครับ
ร้อยสี่สิบเอ็ด
สนใจติดต่อได้เบอร์ไหนนะครับ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งนะครับนะครับหอยตั้ม
ไปต่ำครับ เอาไปประกวดรถอบตว่าให้ซื้อหรอก
ตามดีเนาะเพิ่นนะ
โอ้เจ้าของหมอฟังไหนแต่ผมว่างานมันนี่หรอก
เพิ่นนะ รอพี่น้องพ่อพันธุ์พ่อพันธุ์พี่น้องครับ สวัสดีครับ ครับ ครับ หมูหันฟาร์มเพิ่นนะกำลังสิแล้วแล้วครับกำลังสิกลับแล้ว
หัวกระตือนมีได้บ่อยฟังถึงมีสาสีบตัว
อืม
ไม่ได้อีก
มันกระบวนการว่ามานี่เวลาพันละนึงเลย
ตำรวจก็ถือตัวสิ
อืม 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 อืมจำกลับแล้วนะครับ แต่เพิ่นบอกนั่นเพิ่นว่าเพิ่น ถือผู้ใดตัวมา <laughs> อ่ะอยากรู้รายละเอียดเพิ่มไปลองสอบถามเพิ่มมั้งครับ แบบหมูหันฟาร์มเลย <laughs> เพิ่นเฮ็ดเพิ่นเฮ็ดเพจเป็นอาชีพเสริมนะอาชีพหลักเพิ่นเป็นตำรวจนะฮะ หมูหันฟาร์ม ทางนี้ในหอยอุบลเพิ่น ช่วงนั้นมันขายกันนะ ไป สุด สุดตลาดแล้วนะครับ ครับโซน โซนควายงามนะครับ ควายเลี้ยงอยากบางตาได้ไหมครับ ควายงามนะครับ เข้าสนามบ่ถึงสิบตัวดอกนะครับ ราคามัน นะครับ ราคามันอยากอ่อนนะแต่ว่าเห็นพ่อพันธุ์ดังๆเขาเจ้าซื้อขายแลกเปลี่ยนกัน นะครับ